ทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยละจ้า
อยู่สวนของยามันว่าให้ หน่วยละ200มันว่า
มื้อนี้ก็วันนั้น
มะพร้าวกะทิน่ะ
วันอาทิตย์จ้า
มันผ่าออก
วันอาทิตย์ที่ 9เนาะจ้าเนาะ
ผ่าตักกินโลดเด้
ผ่าเออผ่าออกเป็นอันรุ่นน่ะ
สาวสว่างก็ถ่ายภาพบรรยากาศของพักญาติมาให้เบิ่งอีกแล้วมื้อนี้
มันว่ายายอยากซิมบ่มันว่าโอ๊ยอย่าเฮ็ดว่ะ มันส่งของยามันส่งมาให้
<laughs> เป็นจั่งใดกันแน่เนาะสำ
เป็นนอบ่ฮึ
บ่มันว่า
บายกันสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ
ซีมอยู่ในผ่าออกมันเป็น
เออมันว่าโอ้ยแม่อันยายเขาอัน ขายหน่วย200มันว่า
ก็บ่มีหยังดอกจ้าก็เหมือนเก่าเช่นเดิมล่ะเนาะคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องจ้า
อันย่านั่นเฮ็ดแต่สวนกะทิสวนบักพร้าว บานบักพร้าวอั่น หน่วยละ20หน่วยละ25มันว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดหยังเขาเจ้า ขายเขาสิมีผู้เขารับจ้างเขาลิงมันขึ้นมันว่าเขา
สาวสว่างก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องก็ถ่าย
นอมันคือสิแพง
ขายเขาส่ง
หาพี่หาน้องคือเก่าล่ะเนาะจ้า
เนาะนอมันเนาะ นอบักพร้าวกะทิ
มื้อนี้ก็ใส่เสื้อคุณยายประมูลถักแต่หลายปีแล้ว
นอมันก็สิ 200 กัน
แต่สาวสว่างแต่พ.ศ.
เอามาปลูกบ้านเฮามันสิเป็นบ่ฮึ
30 35 36 พุ่นล่ะนี่
เป็นกับเฮ็ด
เสื้อตัวนี้
โอ้ย ถ้าอยู่วัด
อุ่นๆ
ตั้งแต่บักพร้าวอันยังบ่ตรง
ฝีมือคุณยายประมูล
อยู่วัด แต่ว่าบ้าน
ถักไม้เน็ตว่าซั่น
คือจั่งเลาะเขตอัน ดงดงลงมาทางนี้สิอันนี้เด้บ้านหมู่ข้อยนี่เอ้ย
สาวสว่างก็ถักเป็นแต่กระเป๋า
เออบ้านข่อยแฮ่งสิแล้ว
อยู่วัดนั่นอันวัดวันพระอยู่อันเพิ่นไปสร้างวัด
ไปหัดเรียน อยู่ร้านนั้น
เพิ่นเห็นอันของน้องเพิ่นอยู่รีสอร์ทมันทอน
ขายด้ายถักกระเป๋านะ
เพิ่นเลยไปปลูกบัดข้อยละว่าอาจารย์อันบ้านนี้มันปลูกพร้าวบ่ได้กินบ่
ไปเรียน นำเพิ่น พากันถัก
เอ้าอยู่มันทอนเขาคือได้กินมันว่าข้อยก็บ่ปากข้อยก็ลองข้อยไปลองเบิ่งอะนะมันปล่อยน้ำใส่สะสะจนเป็นดกกระดกกระโต
เมื่อวานนี้คุณยายรัฐก็มาเล่นนำ
พวกต่อยน้ำใส่เพิ่นเฮ็ดพลังแสง
เป็นดากแหลมบ่ติ
ก็
อาทิตย์เป็นแซงอยู่สิมีตรงหน่วยหนึ่งว่า
มีแต่ผู้สูงอายุเนาะจ้ะเนาะในซอยหั้นก็ได้
มันได้กินแต่ดอกอยู่เรือนข้อยนั่นข้อยปลูกจนว่า
ลูกๆหลานๆ
สองต้นแล้วได้ฟันตัดทิ้งแต่ว่าเป็นหน่วยแต่ว่าปลูกใส่น้ำ
เพิ่นก็ ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหมดก็มีแต่ผู้สูงอายุ
น้ำล้างถ้วยน้ำซักผ้าไหลใส่ ได้กิน ปลูกใกล้ๆเรือนยาวมาก็ตัดทิ้งบัดนี้
ก็สิสำบายกันซุผู้ซุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ
หลายคนแหละจั่งได้กิน
ถ่ายภาพบรรยากาศ ห้องพักญาติอยู่ห้องใต้พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆนั่งคุยกัน อากาศก็เริ่มหนาวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งสามฤดูคือจั่งฝนสิตกห่ำดอกบักม่วงก็บ่เห็นตก
แม่ไปเบิ่งไปหาของ
ตี 5:15ละ
มีลมตัวนั้นเนาะ
พี่น้องสุผู้สุคนก็สิสำบายกันดีอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกัน ม่วนเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ สาวสว่างก็สิได้เข้าเมือบ้าน คุณแม่ชีก็ท่าอยู่เรือนอยู่ ก็สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำล่ะพี่น้อง
เฮ็ดนอนอยู่บ่
มาส่งคุณยายไว้อยู่ศูนย์ฟอกไตแล้วก็สิได้ ออกเมือ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่ง เข้าห้องฟอกแล้วจักสิเป็นจั่งใด
ได้คุยกับพี่กับน้องก็ดีใจแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็ได้คุยได้จาได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะ
ตี 4:30เลาบ่ได้นอนเลาก็
บ่มีหมู่ก็ได้คุยกับพี่กับน้องเราก็ดีใจแล้ว
กระตุกเบิ ด เว้าก็เว้าบ่ได้
สาวสว่างก็ได้
ฟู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 ได้ก็เว้าแต่ว่าเลาเว้าบ่ได้ ลิ้นแข็ง มัน โตโตแล้วก็กระตุกเบิด ซุนก็บ่ได้มีแต่เจ็บ ภาวนาให้เลาออกมาให้เลา
การเจ็บการป่วยเนาะพี่น้องเนาะ
ดีขึ้น
ก็คือเก่านั่นล่ะ ก็ต้องมาหาหมุดหาหมอไผก็ได้
เลาก็ไปส่องเบิ่ง ว่า มันสิเป็นจั่งใดเลานอนเลาหนาว หมอเอาผ้าห่มมาให้ห่มอีกผืนหนึ่งยายก็ดึงผ้าห่มมานำก้น
คุณยายก็แฮ่งเหมือนว่าฟ้าวมาเด้อ จัก7 โมงทรงมีอาการเมื่อยอยู่ แม่สาวสว่างก็ได้ เข้าเครื่องแล้วมันเมื่อยเด้พี่น้อง อายุก็หลายแล้วเนาะ คนหนุ่มก็ยังเป็น
มีแต่นอน พลิก
ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
พลิก
อยู่กับหมอนี่ล่ะกับหมุดกับหมอ
พลิกพลิกพลิก
กับยา
พลิกก็พลิกบ่ได้เพิ่นแข็งเบิดโต
บรรเทารักษาไป
เริ่มทรมานเลา กำเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่ากำเพิ่นกำไปกำมันก็ออก
แท็บเล็ตคุณยายมูลก็ จักเป็นอิหยัง เบิ่ง YouTube ก็เบิ่งบ่ได้ สิได้ไปให้ร้านเขาเบิ่งอยู่ ออกไป ออกเมื่อนี่
นอนท่าแต่หมอว่าสิว่าจั่งใด
มัน
หมอกแต่หมอให้เลาใส่ เลาผัดอั่น
อัปเดตนี่ล่ะ อัปเดตบ่ได้บ่มันหลายปีบ่
เอาชุดใส่เลยใส่ใส่หัวเอง
3 ปีแล้วเด้ <coughs> แท็บเล็ตคุณยายก็ได้ มันอัปเดตบ่ได้ ต้องไปให้ร้านเขาเบิ่งซะก่อน <laughs> ตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าหั้นล่ะ
มาเป็นของเธอ อืม
มาเว้ามาจากับพี่กับน้องก็ดีใจล่ะ
หลายปานใดโล
มันได้คุยได้เว้าเนาะมีพี่น้องเป็นหมู่เป็นพวกกันนี่ล่ะ ให้กำลังใจสาวสว่างดีอยู่ดอก ก็นี่ล่ะก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งตามเห็นนี่ล่ะ
เป็น
น้องเอ้ย
บ่ปล่อยจ้างเขาเจ้าอยู่บ่
อยู่ห้อง พักญาติศูนย์ฟอกไต
เพราะว่าสิบ่ไปเอาเขา
มีหยังก็เว้าจาก็คุยกันไปพูดคุยกันไปเนาะจ้ะเนาะ เอามื้อนี้สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวสว่าง การ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเหมือนเดิมเช่นเคยนี่ล่ะเนาะ ก็สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่มื้อนี้ก็สำบายดีจ้า